สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับหัวข้อการแชร์ไอเดียนะครับสำหรับคนที่อยากจะวางแผนการลงทุนในขณะที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานใหม่ๆ จะเริ่มจากตรงไหนดีนะครับ ถ้าเพื่อนๆศึกษาเรื่องของการวางแผนการเงินส่วนบุคคลเนาะมันก็จะมีประมาณหลักๆอยู่ หก ด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงนะครับ การจัดการสภาพคล่องนะครับ การจัดการเรื่องของการเกษียณภาษี การลงทุนแล้วก็การจัดการสินทรัพย์นะครับ ซึ่งผมมองมองว่าเราค่อยๆเริ่มไปทีละขั้นก่อนดีกว่านะครับผม เรื่องแรกเนี่ย ที่ต้องทำเลยนะครับ ก็คือว่าเรื่องของการจัดการสภาพคล่องนะครับ หลายคนเนี่ยก็จะมองไปที่การสะสมนะครับ เงินให้มันมีเพียงพอนะครับสำหรับค่าใช้จ่าย สาม เดือน หก เดือนนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ว่ามันมีถ้าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยมันมีประกันสังคมนะครับที่สามารถเอามาช่วยเราได้นะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูประกันสังคมเรียบร้อยเนี่ยแล้วเนี่ย เราก็มาดูว่าประกันสังคมให้เราต่อเดือนเนี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับอาจจะเดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย หรืออาจจะ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ เราก็มาตรวจสอบค่าใช้จ่ายเราว่าแต่ละเดือนเนี่ย มันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็หาเพิ่มในส่วนที่มันขาดนะครับ แต่ถ้ามันเกินเนี่ยก็เราก็สามารถมองข้ามจุดนี้ไปได้นะครับผม ทีนี้เรื่องที่มันค่อนข้างสำคัญเนี่ยผมอยากจะให้ไปโฟกัสตรงที่เราไปจดบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับ ถามว่าทำไมต้องจดบันทึกรายรับรายจ่ายนะครับ จะมันจะทำให้เราเห็นภาพรวมนะครับในการใช้จ่ายในแต่ละเดือนของเรานะครับ แล้วก็มันจะสามารถทำให้รู้ว่าเออค่าใช้จ่ายไหนที่ไม่จำเป็นนะครับ มันตัดออกได้ไหมนะครับ เพื่อที่ให้เงินออมเราเนี่ยมันมีเพิ่มมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ ค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับผม อ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงนะครับ การป้องกันความเสี่ยงจะพูดถึงเรื่องของประกันชีวิตประกันอุบัติเหตุนะครับ ซึ่งถ้าเริ่มต้นทำงานใหม่ๆเนี่ยประกันชีวิตก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ แต่ว่าผมว่าประกันอุบัติเหตุเนี่ยสำคัญมากกว่านะครับ เพราะว่าเราอาจจะไปอยู่ต่างเมืองนะครับ หรือว่าอาจจะขับรถ บ่อยครั้งนะครับ อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ง่ายๆนะครับผมก็ให้ไปมองเรื่องของประกันอุบัติเหตุก่อนนะครับ ที่มันมีต้นทุนค่อนข้าง น้อยกว่านะครับ อาจจะปีละพันกว่าบาทนะครับ ซึ่งเราก็น่าจะสามารถ support ตรงนี้ได้นะครับ ทุนก็ประมาณ หนึ่งล้านบาทถึง สามล้านบาทก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับผม แล้วก็มีค่ารักษาต่างๆให้นะครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงนะครับผม เรื่องต่อมานะครับก็คือเรื่องของ การเกษียณอายุนะครับ ถามว่า เฮ้ยเริ่มทำงานใหม่ๆเนี่ยต้องไปซีเรียสเรื่องของการเกษียณอายุเลยเหรอนะครับ ก็คือว่า ต้องต้องซีเรียสนะครับ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ผมมองว่าประเทศไทยเนี่ยตอนนี้นะครับ มีเพียงไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เกษียณรวยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเริ่มตั้งแต่ เริ่มต้นทำงานนะครับเริ่มสะสมใน Provident Fund นะครับอาจจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นเลยครับอ่ามันสำคัญมากๆนะครับถ้าเราก็ลองไปดูสำรวจรายรับรายจ่ายนะครับผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยไปลองทำดูใน เซตนะครับ ในหัวข้อออมออมเท่าไหร่พอใช้หลังเกษียณนะครับก็ไปลองคีย์เล่นดูนะครับว่า เรามีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เรามีรายได้ยังไงบ้างการเติบโตของเงินเดือนเท่าไหร่แล้วก็หลังเกษียณเราจะใช้เท่าไหร่นะครับแล้วก็คีย์เงินสมทบเข้าไปนะครับอลอง ห้าเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่พอลอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลองเลือกนะครับ ผลตอบแทนนะครับอาจจะ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ว่าเรารับความเสี่ยงได้มากน้อยขนาดไหนนะครับแต่ถ้าไม่พอจริงอาจจะเพิ่มเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมเริ่มต้นนะครับผมก็ใส่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็นายจ้างสมทบอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าผมเนี่ยจะมีเงินเก็บทุกๆเดือนเนี่ยก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สะสมไปเรื่อยๆจนถึงอายุ ห้าสิบห้า หรือ หกสิบ ปีก็จะมีเงินพอใช้หลังเกษียณนะครับสำหรับเป้าหมายนี้เราก็เคลียร์ไปได้เลยนะครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเริ่มมีฐานที่แข็งแกร่งแล้วนะครับค่อยไป สานต่อในส่วนที่เหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนภาษี เรื่องของการลงทุนศึกษาเพิ่มเพื่อต่อยอดให้เงินเนี่ยมันมีมากขึ้นแล้วก็ไปศึกษาเรื่องของ การต่อยอดของทรัพย์สินนะครับอันนี้ก็จะเป็นครบองค์ประกอบของการวางแผนการเงินส่วนบุคคลสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับผม